สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทาง 4 ฮานอยนะครับก็ทำเป็นแยกนอยให้แต่ละรอบนะครับในสูตรนี้ก็จะมีรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนนะครับแล้วค่อยตามเนาะแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับที่น้องแอดนะครับคิดคำนวณมาเนาะก็มีหลุดมีเข้านะครับวันไหนเข้าก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกวันไหนหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกใหม่นะครับท่านใดที่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับผม ของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็ถือว่าปังนะครับเพราะว่ามาในตัวเน้นเนาะ น่าจะมา ถ้าเป็นตัวเด่นเนี่ยมา3รอบนะครับหลุดไป1รอบเนาะนะครับเมื่อวานนี้ เฉพาะกิจนะครับผมให้4กับ8ผลที่ออก88395ของเรา83ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะ ก็4ไม่มารอบนี้ใครเอา8ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่83นะครับมาตัวเด่นรองนะครับรอบนี้ นอยพิเศษนะครับให้6กับ2นะครับผลที่ออก54061นะครับรอบนี้ใครเอา6ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไป ตรงๆนะครับเต็มๆเนาะ61นะครับเน้นๆเลย ก็ยินดีด้วยนะครับรอบนี้ ส่วนในรอบปกตินะครับให้1กับ9นะครับผลที่ออก66792นะครับอันนี้ก็1ไม่มาแต่ว่าใครเอา9ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่92ตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆเนาะก็ยินดีด้วยนะครับมา2รอบแล้วในตัวเน้นตัวเจาะ VIP นะครับให้5กับ1นะครับผลที่ออก60825นะครับของเรา25ไม่มีนะครับพี่ๆ1ไม่มาใครเอา5ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่25นะครับ ถ้าเป็นตัวเด่นนะครับถ้าเป็นตัวเด่นนะครับพี่ๆมา2รอบมา4รอบเลยเนาะนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่17นะครับพี่ๆ วันที่17นะครับผม นอยเฉพาะกิจนะครับผมให้ไปที่2แล้วก็8นะครับ2แล้วก็8เนาะ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข8นะครับผม81 85 89นะครับ23 25 29นะครับ3ตัว285นะครับผม 85 89นะครับแล้วก็29นะครับ นี่เลย นอยเฉพาะกิจนะครับ ส่วนนอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษผมได้เลขพี่น้องนะครับ7กับ8 7กับ8รูดที่8นะครับเหมือนกันรอบนี้นะครับผม83 84 89 73 74 79นะครับ3ตัว7 8 4นะครับผม นะครับอันนี้รอบพิเศษนะครับกับรอบนอยเฉพาะกิจเนาะท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเด้งๆก็แล้วกันนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมอีกหน้าจะเป็น ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติผมได้นะครับก็คือ เลข9กับเลข2นะครับพี่ๆ9กับ2เนาะ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข2นะครับรอบนี้21 27 28 91 97 98นะครับ3ตัว928นะครับ นะครับผมรอบฮานอยปกติเนาะ ส่วนฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP ผมได้เลข3กับเลข7นะครับพี่ๆ3กับ7สายรูดให้ไปที่เลข3นะครับ32 35 38นะครับ72 75 78 3ตัวนะครับ7 3 2นะครับผม นะครับ อันนี้ฮานอย VIP นะครับ กับฮานอยปกติเนาะท่านใดชื่นชอบในรอบไหนนะครับ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับ ทั้ง 4 รอบก็แล้วกันเนาะสำหรับฮานอยวันนี้ ก่อนออกไปนะครับรบกวนพี่ๆสมาชิกเนาะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ